เดี๋ยวมาฟันศอก
แม่ข้างเดียวจะไปฟาดเขาแต่ว่าเรื่องไฟมันผมว่ามันน่าจะไปหาผู้หญิงนะแม่
นี่ เอ๊ะพูดอย่างนี้ลูกข้าเสียหายรู้หรือเปล่า
ให้มันหายไปเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันมันเป็นจริงไงเนี่ย
สันดานติดใครก็ไม่รู้
ผมรู้แม่เลี้ยงตั้งแต่มันโตมาเนี่ยตั้งแต่มันมีแฟนมันเคยกลับมาหาแม่มันไม่เคยอะ
เป็นไปไม่ได้
หาแต่ผู้หญิง
รู้ดี
ไอ้ก้อน
สายเปย์
ไอ้ก้อน
ผู้หญิงผู้หญิง
ไอ้ก้อน
ง่ายไงพ่อก็กำลังด่ามึงเนี่ยไปไหนมาเนี่ยหาผู้หญิงอีกแล้วใช่ไหมฮะ นิสัยอย่างมึงน่ะแบงค์พันเหรอจ๊ะ พอคุณลุนช่องเหนื่อยไหมเนี่ยไปหาเงินหาทองมา
ไม่ต้องเลยมึงเนี่ยนะ
เหน็ดเหนื่อยกับการงาน
ว่าลูกตลอด
เห็นแก่เงินจริงๆเลย
แค่เงินอะไรไหนดูดิได้อะไรแบงค์จริงไหม
ฮะ เขาว่ากันเนี่ยไม่ช่วยแก้หน้าแก้ตัวให้เลย
เออ เฮ้ย สกุลอะไรวะเนี่ยมีซุปเปอร์ไซย่าด้วย
เงินยุโรป
ฮะยุโรปแน่ เงินปอนด์
ยูโรยูโร
ยูโร
เป็นไง ไปหาดวงทองเข้ามาเขาให้มาห้าพันเนี่ย
พ่อ แล้วแฟนกูฝากมาให้กูป่ะ
ใครนะ
แฟนกูอะ
ชื่ออะไร
อีรักแท้
ฝากมา
เอาดิ
ฝากกูมาบอกมึงว่าที่มึงยืมไปสองร้อยห้าสิบมาไปคืนเขาสักที เอาไปทำอะไร
ไปซื้อ โอพี
อะไรอ่ะ
โอพีอะ
อะไรอ่ะ
โอพีลัด
หืม
เออกูไม่อยากรู้แล้วซื้ออะไรก็ซื้อไปเลย
ซื้อไอ้ที่มึงอะไอ้เนี่ยไอ้ถังเช่าอะ
นี่
เดี๋ยวเอามาคืนนะมึงอุตส่าห์เช่าเขามาถัง
เป็นยา
สรรหามาพูด
สมุนไพรเออ
เรื่องไพรเป็นไงบ้างลูก
ไปหาดวงทองมาครับแม่ดวงทองเขาให้มาห้าพัน
เออ
เป็น
เขาเขาเต็มใจให้เราหรือเปล่าลูก
พาพ่อไป เต็มใจสิครับแม่
โถดูสิพ่อคุณ ต้องบากหน้าไปขอยืมเงินคนนู้นคนนี้เขา ทนลำบากหน่อยนะลูกนะแม่ขอบใจมากนะลูก
ครับ
มาก็ดีแล้วพ่อเองเขากำลังบ่นคิดถึงอยู่พอดีไป
คิดถึงมากเลยแม่
มีลูก
เข้าไปคุยกับเขาเลย
มีลูกก็เหมือนไม่มีมีสองคนก็มีคนเดียว
แกบ่นกับแขนแกแง่ไปหรอ
เอาอีกแล้ว
บ่นเนี่ย
ก็ดูมึงดูสัญญาณมันติดใครวะ
บ่น นู่นลูกมาแล้วต้องดู
สมพรน่ะ
ไอ้ไม่ใช่เรื่องไพ่
ยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอวะ
อ้าว
ไม่รอให้พ่อตายก่อนค่อยกลับมาดูศพแล้วเว้ย กระดูกแขนกูขนาดนี้ยังไม่ใจดีกูเลย
นอนนวดแล้ว
อย่ามัวแต่เล่นตัวดูสิลูกมันเอาอะไรมาให้หันมาดูซะก่อน
เอาอะไรมาให้เอาผู้หญิงมาให้อีกแล้วหรือไง
ไม่ใช่
แหมคนอย่างมึงนี่นะ ตังใครอะน่ะ
เอามาให้พ่อนั่นแหละครับ
ตังมันแน่
เอามาให้พ่อ
จริงพ่อ
จริงๆนะลูก
จริงครับพ่อ้
โอ ยพ่อคุณพ่อทุนหัวนี่แหละไม่มีใครนะลูกเนี่ยนะไม่มีใครดีเท่าพ่อเลิงไพอีกแล้วดีจริงๆลูกพ่อนี่ดีมากๆเลย
ครับ
ไอ้หนูเอาที่ที่ไหนมาลูก
เอาไปหาหมอนะครับพ่อ ลุงทองให้มาครับพ่อ
เฮ้ยแล้วมันจะดีเหรอลูก
เอานะครับพ่อ
พ่อไม่อยากได้ลูกของคนอื่นเขาน่ะ
หน้ามือเป็นหลังมือเลยพ่อดู
โอ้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 เจ็บเจ็บ
นี่
เอามือไว้ดี
และทีหน้าทีหลังก็ไม่ต้องปากดีฮะว่าลูกอยู่นั่นแหละ
ขอโทษลูกพ่อก็อารมณ์ขึ้นอารมณ์ล่องไปนี่แหละเออขอบใจขอบ
ไป ขอบใจนะลูกกลับมาเหนื่อยๆ
เอาไปทำแผล
เออ
ไปทำแผล
อภอย
ผมพาไป
ไปแล้ว
อภวนพี่ไพ
เสียงใครวะ
อุ้ย
ไม่รู้เดี๋ยวผมไปดู
เฮ้ยระวังนะเฮ้ย
อภอยอภวนพี่ไพพี่
พวก
ใคร
พวย
พวกไอ้กองเปล่าวะ
นี่ใครเนี่ย
หยอดอะ
ตามมาถึงวัดเลยนะ
อภอยอภวนพี่พลไพพี่พวย
ร้องไห้ในวัด ห้องตายเหรอ มาจองศาลาใช่ไหม
ยังไม่ตายแค่เหมือนคนตายจะ
ไม่เกี่ยว
ทะลึ่ง
เอาอะไรเนี่ยมึงตีกูไหมอ่ะ
ไม่ ทักทาย
เฮ้ยเดี๋ยวอยากทักทายด้วย ไปร้องอะไรมึงใครเนี่ย
เออ
เสียใจอะจำไม่ได้ไงแล้ว
ใคร
แก้วแก้ว
ไอ้แก้ว
น้องของไอ้กำนันกล้องอะลูกน้อง
ลูกน้องกำนันกล้อง
เออ
อ๋อศัตรูศัตรู ตายบ้าตาย
เฮ้ย
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
ลูกน้องไอ้กล้องไอ้
อะไรลูก
เฮ้ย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 อะไรวะเดี๋ยวไอ้ไอ้ก้อน
กล้อง ไอ้กล้อง ลูกน้องไอ้กล้องไอ้ลูกน้องไอ้กล้อง
ลูกน้อยกล้องเหรอ
ลูกน้องไอ้กล้อง
ใช่
ฮะ
ไอ้แก้วลูกน้อง
เฮ้ยไอ้ดูไอ้ดูเดี๋ยวก่อนลูก
โอ๊ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ลูกน้อยกล้องเหรอ
ในวัดในวาลูกไม่เอาโอ้ยโอ้โอ้
ใจเย็นลูกใจเย็น
ลูกน้อยกล้อง
โอ้ยไอ้ไอ้
ตีหัวแตกเลย
ตายแล้ว
อย่าใจเย็น
ไอ้หนูมันโดนหัวพ่อลูก
อะไรพี่
หัวเข่าหัวเข่า
อุ้ย
มาทำไมเนี่ยลูกน้อยกล้องเนี่ย
ยังไม่ลงไปดูเลย เฮ้ยเอาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจับอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย
มือกูอยู่นี่
ไอ้คนนี้
ช่วยด้วย
ช่วยหน่อยแล้วเฮ้ยมืออยู่นี่มึงจับอะไร
เออ
เฮ้ยกำไม่ไม่ขยงมือเลยไง
ไปไหนไม่ได้แล้วแก
ทำไมอ่ะ
รถมอน้ำแตก
เฮ้ย บ่อน้ำรถกูไม่มีรถ
ไม่มีรถ
เฮ้ยตึกตึกมือมือใครวะน่ะคุ้นคุ้นว่ะ
ใจเย็นก่อนนี่นี่แก้วแก้วลูกน้องของไอ้กล้องอะ
มาเอ้าลูกน้อยกล้องนี่วะ
มาทำไม
แยกย้ายมาดิ
นี่มึงจะตามมาสอดแนมมันมันมันใช้ความลับเหรอ
ไม่ได้มาสอดแนม
มึงทำมาทำอะไร
มาทำอะไร
ผมมาทะเลาะไก่กล้องผมโดนไล่ออกจากบ้านมาแล้วจะมาอยู่ด้วย
จะมาอยู่ด้วยข้าจะเชื่อเองได้ยังไงฮะ
เฮ้ย
นี่นี่นี่อภวนฟังผมนะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะผมอะเอาความจริงที่ว่าไอ้กล้องมันดักฆ่าพลอยไปให้ไปเล่าให้ลูกสาวมันฟังแล้วมันเคืองผมมันไล่ผมออกจากบ้านมาเนี่ย
เอ็งเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
จริงๆไม่เชื่อถามผมอีกรอบสิ
แน่ ถามตัวเองบ้าเปล่ามึงแน่ใจนะ
จริง แน่ใจถามถามสมรักได้เลย
เออ
ทำไมอ่ะ
สมรักจะบอกว่าไม่ได้โม้
<laughs> สายเก่าจริงๆเฮ้ยนี่กูอาศัยวัดอยู่มึงก็จะมาอาศัยกูอยู่อีกรอบนึงเหรอเนี่ย
นั่นแหละจะช่วยการก่อวัดแดกครับ
โอ้โห
เอาครับแม่
เออ
ดีจริงๆ
แม่พาพ่อไปหาหมอไปทำแผลก่อนไปเดี๋ยวไอ้แก้วผมจัดการเอง
ได้ลูก แม่ฝากด้วยนะลูกนะ
ครับ
เฮ้ยหนูลก
ไปไป
อยู่ด้วย
คนดีกว่าลกหญ้าหรอกกูคุยกับมัน
ไป
มึงอย่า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 นี่นะเดี๋ยวให้ลูกกูจัดการนะ
ไอ้นี่อะไร
มึงอย่าทำตัวเป็นศัตรูไง
ไม่เป็นไม่เป็น
เออเดี๋ยวกูกับแม่จะไปชะแผลซะหน่อย
ช้าถ้าเคยตัวแกอะ
ไปแม่ไป ได้ตังค์แล้ว
ไป
ไปหาหมอไปหาหมอ
เขาว่านางพยาบาลแถวทับทันสวย
เฮ้ยจริงอะ โอ้ยดึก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 ไปหาหมอแล้วไปดึกดึก
แหม มันน่าจะตัดขาทิ้งไป้
โอ
ด้วย